เจอปัญหาแล้ว เกิดอะไรขึ้น อยู่ใกล้ป่าช้าด้วยใกล้วัด อุปกรณ์ DIY จระเข้นี่หว่า มีดนตรีด้วยนะ เหล็กสำหรับท่อไฟที่เรามาทำนะ
แมวแมวแมวโอมด้วย
เจอปัญหาแล้ว เกิดอะไรขึ้น กำลังออกเดินทาง ใครเจอปัญหาแบบนี้บ้าง คืออะไร กำลังเช็ครถอยู่ตอนนี้นะฮะ เพราะว่ารถเรามีปัญหานิดหน่อยนะครับ ไฟมันโชว์ใครเคยเจอปัญหาแบบนี้บ้าง คอมเมนต์บอกที เราเดินทางไกลเราต้องเช็ค ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร เจอปัญหา ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่าไม่รู้ อวสานแคมปิ้งแน่เลย ตาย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  เอายังไงดี
มีปัญหาแล้วนะครับ เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ ช่วยบอกผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปแคมปิ้งนะครับ ตั้งใจว่าจะไปที่นครนายกที่ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ ปัญหาที่เจอคือไฟแสดงสถานะโชว์ขึ้นมา ตอนนี้ ซึ่งผมก็ไม่รู้แล้วก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเกิดจากอะไร แต่เท่าที่อ่านข้อความดูเห็นบอกว่าให้เปลี่ยนกรองน้ำมันเชื้อเพลิง เดี๋ยวเราจะแวะเช็คแล้วก็เปลี่ยนกรองน้ำมันเชื้อเพลิงกันดูนะครับ ว่าจะดีขึ้นไหมส่วนใครที่รู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปด้วยนะครับ ผมแวะเช็ครถแล้วก็เปลี่ยนกรองน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับ ปรากฏว่าไฟที่โชว์แสดงสถานะขึ้นมาเนี่ยไม่หายครับ เช็คอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงก็ไม่เป็นผลสำเร็จนะฮะ ผมต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้วล่ะ ว่าจะไปต่อหรือจะกลับบ้าน เพราะว่าการที่เราเดินทางไปไกลๆแล้วมีปัญหาที่เราแก้ไม่ได้ แล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น พอไปถึงกลางทางแล้วเกิดรถมีปัญหา ผมว่ามันจะหนักกว่าเดิม ผมตัดสินใจ ไปต่อครับ แต่ว่าไม่ไปไกลนะฮะ อยู่ใกล้ๆรังสิตปทุมธานีนี่เองนะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็พักอยู่ใกล้ๆละแวกนี้อยู่ปทุมธานีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นและจุดที่เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผมในตอนนี้ก็คือสถานที่ที่ใกล้ผมที่สุดก็คือ ZenCamp อยู่ห่างจากผมประมาณ 20 นาทีครับ 10 กิโล เราเดินทางไปต่อกันที่ ZenCamp ครับ
ต้องขนของไปเองเหรอเนี่ย
ครับ
จอดตรงไหนครับเนี่ย
พี่ค้างคืนใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
พี่ติดต่อที่ข้างในก่อนนะครับ
อ๋อต้องจอดตรงนี้ก่อนใช่ไหม
ไม่เลี้ยวซ้ายเข้าไป
เข้าไปเลย
เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยเนาะ
ไม่ต้องเข้า
ครับผม
โอเค
แล้วก็เอาของลงเสร็จพี่เอารถมาจอดในลาน
อ๋อโอเคโอเค ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปเช็คอินกันก่อน สถานที่ก็โอเคนะ อยู่ใกล้ป่าช้าด้วยใกล้วัดเนี่ย
หลอนเนาะ
<laughs> กลางคืนก็จะหลอนๆหน่อย
แต่ว่าเงียบมาก
โอเค เข้าไป ถามเขาก่อน เราเลือกกลางได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะปลั๊กไฟจะอยู่ตามตะเกียงหินนะคะเล็กๆอยู่รอบแคมป์เลยค่ะ
ตะเกียงหิน อ๋อสถานที่กลางเต็นท์มีตรงแค่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะลานนี้ค่ะลาน
อ๋อมีแค่ตรงนี้เนาะ
ใช่
อ๋อโอเคครับโอเคครับ นี่ตรงนี้แหละ ริมน้ำเลย
กลางได้เหรอ
ได้สิ นี่ตรงนี้นี่ ปูตรงนี้เลย แล้วก็ดูเวทีเลย
นอนเลยค่อย
นะ โอเคไหม ไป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 โอเคเราเจอสถานที่แล้ว นี่เดี๋ยวเราจะอยู่ตรงนี้กันนะครับเนี่ยต้นไม้มีต้นไม้เยอะแยะเลย เนี่ยมีร่มไม้ เนี่ย
งูด้วย
พระเอกของเรา
โก้มีงูด้วยอ่ะ
โอ้ย
ตัวเหี้ย
จระเข้นี่หว่า <laughs> แล้วเนี่ยตรงเราหันไปก็ตรงมีเวทีพอดีเลย มีดนตรีด้วยนะครับเรานั่งตรงนี้เราอยู่ตรงนี้ แต่ก็นู่นเลย โอเคเดี๋ยวเราไปขนของกันก่อนตอนนี้ เตรียมของก่อน ผิดพลาดนิดหน่อยครับ แม่ กว่าจะมาถึงจริงๆแล้วที่เราจะไปอ่ะมันไม่ใช่ที่ตรงนี้ <laughs> จริงๆแล้วเราจะเดินทางไปนครนายกแต่เผอิญว่ารถเรามีปัญหา ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นรูปไฟมันโชว์ขึ้นมา ก็เลยต้องไปเช็คเสียเวลากันอยู่พอสมควรเลยทีเดียวตอนนี้มันก็เนี่ย จะบ่ายโมงแล้วอ่ะดูสิ เราก็เลยมีทางเลือกเราก็เลือกตัวที่ใกล้ที่สุดนะครับตรงนี้คือ ZenCamp ปทุมธานีนะครับจากกรุงเทพนี่ไม่ไกลเลยเดี๋ยวเรา ไป เตรียมของเตรียมอุปกรณ์กันก่อน โอเคตอนนี้เราถึงนี่ละเดี๋ยวเราไป กางเต็นท์กันก่อนดีกว่า
เอามาให้อย่างนี้เรา
อุปกรณ์ DIY ตัวนี้คือขา DIY นะครับอันนี้คือขา DIY นะอันนี้เป็น เหล็กสำหรับท่อไฟที่เรามาทำนะฮะแล้วก็เราก็ DIY เอามีสปริงล็อกด้วยนะครับ เนี่ย เวลาเราต่อนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นี่ใส่เข้าไป นะครับกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ นี่นะ
เข้าไหม
นี่ เราก็จะได้เสามาหนึ่งต้นนะครับ ก็จะเสียบอย่างนี้ จึ๊ก เอ๊ะมันสั้นไปไหม ฮะ
หมดสั้นเลย
มันสั้นไปหรือเปล่า ไม่มันน่าจะผิดนะเดี๋ยวผมถอดออกก่อนผมคิดว่ามันน่าจะสั้นเกินไปเพราะว่าน่าจะผิดตัวนะครับ เดี๋ยวนะฮะนี่โอเคได้ละเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวของมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
เสากลางใช่ไหม
เสากลางหักแค ก็ ตัวนี้ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวยาวๆ นี่คือ DIY ทั้งหมดนะครับไม่ได้เสียตังค์นะฮะ คือ DIY ทั้งหมดนะครับตั้งแต่ข้อต่อตั้งแต่สปริงนะฮะ
DIY ท่อไฟนะครับ
ทำมาจากท่อ PVC ส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นท่อ เขาเรียกท่ออะไรนะ ท่อ PE เขาเรียก PE เนี่ยก็จะใส่อย่างเงี้ยนะครับ วันนี้ผิดแผนอะไรไปหลายๆอย่างเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเดี๋ยวขอไอ เรียกอะไรนะกางเต็นท์กางไฟชีตกางทับให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเรา มาคุยกันอีกทีหนึ่ง ถือโอกาสรีวิวไปด้วยเลย นี่อย่างนี้ โอเคโอเค นี่ผมกางคนเดียวเลยนะกางไม่ยากถ้าเกิดว่าเราทำอุปกรณ์มาครบอ่ะมันจะทำอะไรไม่ยากมันสามารถทำคนเดียวได้แต่บอกก่อนเลยว่ามันก็จะ เหนื่อยนิดนึงอ่ะเพราะทำคนเดียวนึกออกไหม นี่ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เนี่ยแค่นี้เราก็สามารถ ว่าตั้งเต็นท์คนเดียวได้แล้วแต่ว่า เราจะต้องตากางให้ครบก่อนนี่อุปกรณ์พวกนี้ คือพวกนี้คือขาพวกนี้นะครับก็สำคัญนะฮะเรามันจะสามารถปักลงไปในดินแล้วเราขาเสียบลงไปเลยมันก็สามารถตั้งได้เลยนะฮะ โอเค โอ้วันนี้ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลมากเลยนะฮะ เกิดอะไรขึ้น <laughs> ผิดแผนไปซะทุกอย่างเลยวันนี้ แต่ยังไงก็แล้วแต่เราก็มาถึงที่หมายนะครับ ตั้งแต่เดินทางออกมารถก็มีปัญหา ไฟแจ้งเตือนสถานะ เข้าไปที่อู่ เช็คอยู่ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมง ก็ไม่หายก็เลย ตัดสินใจว่าคงไม่ไปไกลจริงๆแล้วสถานที่ที่เราจะไปนะครับก็คือ ทางแถวๆจังหวัดนครนายกนะครับแต่ว่า เกิดปัญหาในเรื่องของรถยนต์นิดหน่อยนะครับก็เลยต้องเปลี่ยนแผนมาหาที่ใกล้ๆนะครับเรามาใกล้ๆดีกว่านะครับก็เลยเลือกสถานที่ที่ ZenCamp นะฮะปทุมธานีนะครับ บรรยากาศก็โอเคนะ สวยเลยแหละก็อยู่ริมน้ำ เขาจัดแบบมีดนตรีสดด้วยนะ
ผมมาถึง ZenCamp นี่ก็ช่วงบ่ายๆแล้วนะครับ มันเงียบดีนะครับ ไม่ได้เงียบแบบไม่มีเสียงนะครับ แต่ว่าเงียบแบบว่าได้ยินทุกอย่างรอบตัวชัดขึ้นนะครับ เสียงลมพัดผ่าน เสียงเท้าคนเดินอยู่ไกลๆ บางคนก็ขยับเก้าอี้ บางคนก็กำลังจัดของ มันคือจังหวะของแคมป์ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องวางแผน แต่ว่าทุกอย่างก็ขยับไปเรื่อยๆนะครับ ผมชอบช่วงเวลานี้ของวันมากนะครับ มันเหมือนธรรมชาติกำลังตั้งใจให้เราพัก ไม่ได้บังคับให้เราทำอะไร แค่เรานั่งนิ่งๆ แล้วก็ปล่อยให้โลกมันเดินไปตามทางของมัน เหมือนกับตอนที่เราเริ่มเข้าใจอะไรบางอย่างในชีวิต ช้าๆ แต่ว่าชัดเจนนะครับ มีกี่ครั้งนะครับที่เราพูดคำว่าบรรยากาศดีจัง คำสั้นๆคำนี้นะครับ แท้จริงแล้วคืออะไร มันไม่ใช่แค่สถานที่สวยงาม ไม่ใช่แค่การจัดแสง หรืออุณหภูมิที่เหมาะ แต่ว่าบรรยากาศคือจิตวิญญาณของช่วงเวลานั้นๆนะครับ มันคือส่วนผสมที่มองไม่เห็นแต่กลับทรงพลังและก็สวยงาม เราทุกคนต่างเคยอยู่ในสถานที่ที่ทุกอย่างดูดี แต่กลับรู้สึกไม่อิน ในทางกลับกันนะครับ เราอาจจะนั่งอยู่ริมน้ำธรรมดาๆในคืนเงียบสงบ หรือจิบกาแฟ แต่กลับรู้สึกสบายตัวอย่างน่าประหลาด นั่นคือพลังของบรรยากาศ บรรยากาศไม่ได้เกิดขึ้นจากสิ่งเดียว แต่มันคือการซิมโฟนีขององค์ประกอบเล็กๆ ที่ทำงานร่วมกันอย่างลงตัวนะฮะ ในโลกที่มนุษย์เร่งรีบที่เต็มไปด้วยข้อมูลนะครับ เราถูกบังคับให้คิด แล้วก็ประมวลผลตลอดเวลา แต่บรรยากาศคือสิ่งที่เชิญชวนให้เรารู้สึก การที่เราขับรถหลายๆชั่วโมงเพื่อไปกางเต็นท์ การที่เราเลือกนั่งร้านกาแฟมุมเดิมๆ หรือการที่เรายอมจ่ายเงินเพื่อไปฟังดนตรีสด ทั้งหมดคือการแสวงหาบรรยากาศที่ใช่ มันคือการพยายามดึงตัวเองออกมาจากความวุ่นวายในหัวนะครับ เพื่อมาอยู่กับปัจจุบันนะครับ บรรยากาศจึงไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกเท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายในตัวเราด้วย มันคือศิลปะของการเปิดรับนะครับ ครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกว่าบรรยากาศดีจังเลย ลองหยุดสักครู่ วางโทรศัพท์ หายใจลึกๆ หลับตา ลองถามตัวเองนะครับ คุณได้ยินเสียงอะไร คุณได้กลิ่นอะไร แสงที่กระทบเปลือกตาคุณสีอะไร และลมที่สัมผัสคุณมันรู้สึกอย่างไร เพราะบรรยากาศที่ดีที่สุดไม่ใช่สิ่งที่คงอยู่ตลอดไปนะครับ มันคือช่วงเวลาสั้นๆ และรางวัลของมันคือมีไว้สำหรับผู้ที่เลือกจะอยู่เพื่อสัมผัสมันอย่างแท้จริงเท่านั้นนะครับ ในเรื่องของอาหารโดยปกติแล้วเราอาจจะเคยชินกับอาหารสำเร็จรูป หรือว่าสั่งอาหารออนไลน์นะครับ เพราะว่ารวดเร็วแล้วก็สะดวกสบาย แต่ในการตั้งแคมป์คุณอาจจะได้ทำอาหารด้วยตัวเองนะครับ ตั้งแต่ตั้งเตาย่าง กินข้าวไปกับครอบครัวหรือว่าเพื่อนๆนะครับ เมื่อคุณตั้งแคมป์คุณจะมีโอกาสได้สัมผัสกับธรรมชาติ มีโอกาสที่จะได้เล่นน้ำในลำธาร มีโอกาสที่จะได้เห็นท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว โดยที่คุณจะหาไม่ได้จากในชุมชนเมือง เพราะว่าปกติจะเห็นเพียงแค่แสงสีของเมืองเท่านั้นนะครับ คุณจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆจากการตั้งแคมป์อย่างแน่นอน คุณอาจจะได้เรียนรู้วิธีตั้งเต็นท์ ทำอาหาร ดริฟกาแฟ และก็อื่นๆ ทักษะเหล่านี้มีความสำคัญในการตั้งแคมป์เป็นอย่างมากนะครับ ทุกคนจะไม่ได้สัมผัสสิ่งเหล่านี้จากการทำงานในออฟฟิศที่น่าเบื่ออย่างแน่นอนนะครับ และสิ่งสำคัญคือมิตรภาพนะครับ ทริปนี้ผมได้เพื่อนใหม่มา 2 คนนะครับ เป็นวัยรุ่นยุค 90 นะที่ friendly และก็อัธยาศัยดีมากๆเลยนะครับ ก็คือพี่อ้อแล้วก็พี่เอกนะครับ ทั้งคู่เป็นแฟนกันนะครับ เป็นตัวตึงข้างๆเต็นท์ผมเลยนะฮะ ออกสเต็ปยุค 90 นี่เต็มที่นะครับ อายุก็แค่ตัวเลขเท่านั้นจริงๆนะครับ แล้วก็มิตรภาพจากคนแปลกหน้าสู่เพื่อนร่วมทริป ทริปหน้านะครับ ผมหวังว่าพี่ๆทั้งสองคนจะร่วมเดินทางหาธรรมชาติสวยๆไปด้วยกันนะครับ ผมนั่งข้างๆลำธารนะฮะรับลมเย็นๆ กับบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับของ ZenCamp นะครับเรียกได้ว่าเป็นสถานที่กางเต็นท์ที่ใกล้กรุงเทพที่สุดตอนนี้เท่าที่ผมรู้นะครับ ออกมาจากกรุงเทพแค่ 20-30 นาทีถึงแล้วได้บรรยากาศลานหญ้าเขียวๆแม่น้ำต้นไม้ ได้พักผ่อนโอ้ยแต่ว่าบอกเลยนะว่า อย่าลืมยากันยุงสุดยอด เตรียมมาด้วยแล้วกัน <laughs> บอกเลย โอ้โหร้ายกว่าเสือนะยังไงก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับพกยากันยุงพกอะไรมาด้วยแล้วกันนะครับ ป้องกันหน่อยที่นี่ นอกจากจะได้แบบผ่อนคลายแบบ feel ธรรมชาติแล้วอะก็ยังมีแบบไอ้เขาเรียกอะไรนะดนตรีสดด้วยนะครับสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะฮะผู้คนก็ มาเยอะนะเยอะแยะเลยนะมาที่นี่ ฟินวันนี้ก็มีเหตุการณ์อะไรหลาย ๆ อย่างที่ได้เปลี่ยนมาอยู่ที่นี่จริง ๆ แล้วผมว่า จะไป ที่นครนายกปักหมุดไว้ที่นครนายกนะครับแต่ว่ามีปัญหานิดหน่อยในเรื่องของรถนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าอะไรก็ควรที่จะเช็ครถให้ดีแล้วกันนะครับเอา ตัวอย่างแบบผมเป็นประสบการณ์ไม่ได้เช็ครถเลยพอขับไปปุ๊บขึ้นโชว์ ไฟแสดงสถานะขึ้นโชว์ก็ต้องไปเช็คกันอยู่ประมาณโอ้ยเกือบร่วม2ชั่วโมงกับ3ชั่วโมง มองดูแล้วว่าเอ๊ะไม่น่าจะไปทันแล้วล่ะผมก็เลยเปลี่ยนหมุดหมายใหม่เลยนะครับมาที่ ZenCamp ที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยผมขับรถจากอู่ที่ผมเช็ครถอยู่นะครับมาประมาณ15 นาที ถึงแล้วได้บรรยากาศเขียวๆริม หลังด้านหลังเป็นลำธารเป็นน้ำต้นไม้โอ้โห และข้างหน้าก็เป็นเวทีมีดนตรีสดด้วยนะครับเล่นกันสนุกสนานเลยบรรยากาศก็ ผู้คนเยอะแยะมากมายนะครับ ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะฮะ นักแคมป์หลายๆคนก็เข้าหลับเข้านอนแล้วแต่ผมยังไม่ได้นอนนะครับว่ามานั่งดู บรรยากาศซึมซับบรรยากาศก่อน วันนี้ไม่ค่อยเย็นสักเท่าไหร่นะครับเหมือน จะอบอ้าวเหมือนฝนจะตกครึ้มๆยังไงก็ไม่รู้ ความสุขมันอยู่ไม่ไกลเลยครับคุณผู้ชม อยู่ใกล้ๆแหละอยู่ใกล้ๆตัวเรานี่แหละหามันให้เจอนะครับ ผมชอบนะครับบรรยากาศแบบนี้ ไม่ต้องมีสคริปต์ไม่ต้องมีบทพูดไม่ต้องรู้สึกเหมือนอะไร ได้พูดกับตัวเองทั้งคืน นอนฟังเสียง บรรยากาศรอบๆตัว แค่นี้ก็สุขใจแล้ว บางครั้งความชัดเจนที่สุดมันก็เกิดขึ้นตอนที่เราหยุดฟังทุกอย่างนี่แหละ
เงียบๆเราจะได้ยินเสียงใจตัวเองชัดเลยว่าเราต้องการอะไร ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะฮะ ตอนนี้น่าจะ 2:00 กว่าแล้วด้วยผมยังนั่ง ดูดบรรยากาศ <laughs> เสพบรรยากาศอยู่แต่ว่าลมไม่ค่อยมี จะร้อนอบอ้าวซะมากกว่ามีแค่เบาๆเอื่อยๆแต่ไม่ถึงกับเย็นนะครับ เหมือนฝนจะตก ฝนตกผมก็ไม่กลัวครับเตรียมตัวมาดี <laughs> เอาเสื้อกันฝนมา <laughs> มาเที่ยวทั้งทีอย่าไปเครียดครับเจออะไรก็ ปล่อยมันไปให้ตัวให้กายมันพาไป ยิ้มเข้าไว้เนี่ยความสุขมันอยู่แค่นี้ บรรยากาศ เมื่อที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ ผู้คนเยอะแยะมากมายเลยดนตรีมีดนตรีสดโอ้โห เพียบ โอเควันนี้เราไม่พูดอะไรเยอะละ ดึกมากแล้วเดี๋ยวผมต้องขอตัวไปนอนก่อน เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ วันนี้คงแค่นี้ก่อนละเนาะ ดึกมากแล้ว 2:00 กว่าแล้วด้วย เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ ว่าจะเข้านอนแล้วเชียว ยังมีพวกเราเหลืออยู่หนึ่งคน นั่งอยู่ตรงนี้
คอแข็ง คอแข็งอยู่แล้ว ถึงบอกอยู่
เป็นไงบ้างตอนนี้
เมาแล้วครับ
เขาห้ามดื่มแอลกอฮอล์
กินน้ำท่อม
<laughs> คนเยอะนะวันนี้
มีแต่สาวสาวเลย
มีแต่สาวๆด้วย เขามาเสพบรรยากาศ เสพความรู้สึก โอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ
โอเคครับ
พรุ่งนี้ไปดูกันว่าเราจะทำอะไรบ้างคิดว่าคงไม่ได้ทำอะไรมากมายอ่ะ
เก็บเต็นท์ละครับจังหวะนี้
น่าจะเก็บเต็นท์เก็บเต็นท์อย่างเดียวนี่ก็ เที่ยงแล้วมั้ง
9 โมงแล้ว
<laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ อ่ะนอนก่อนสวัสดีทุกคน
เช้าวันนี้ไม่มีอะไรพิเศษมากนะครับ แค่ได้อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับคนที่เราเพิ่งรู้จัก แล้วได้ใช้เวลาช้าลงกว่าปกติหน่อย ก็รู้สึกว่าคุ้มแล้วนะครับ บางทริปเราออกไปหาคำตอบ แต่สุดท้ายก็ได้แค่คำถามใหม่กลับมา คำถามที่ไม่ได้ต้องรีบตอบด้วยซ้ำ แค่ยิ้ม และบอกตัวเองว่าวันนี้ก็ดีแล้ว กลับบ้านไปคืนนี้คงหลับง่ายแน่นอนครับ ไม่ใช่เพราะเหนื่อย แต่เพราะทุกอย่างมันเรียบง่ายพอดี ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ แล้วเจอกันต่อตอนหน้านะครับ ไม่รู้ว่าที่ไหน แต่รู้แน่ๆว่าเราจะไปด้วยกัน ไปกันยัง อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไปกันยังด้วยนะครับ